คุณสถาพร ปานศักดิ์และคุณอนัท ประทีปสุวรรณนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท นิวทริชั่น ไซเอนซ์ แลบบอราทอรี่ ประเทศไทยจำกัด เจ้าของแบรนด์โปรติว่านะคะจัดงานโปรติว่า tenth Anniversary นะคะเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ สิบ ปีของแบรนด์โปรติว่าขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมตอกย้ำความสำเร็จของผลิตภัณฑ์โปรติว่าแบล็คซีดนะคะที่มียอดขายทะยานสู่ ห้า ล้านกระปุก ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมี สอง พรีเซนเตอร์นะคะอย่างคุณหนิงปณิตาและก็คุณอั๋นภูวนาถมาร่วมกิจกรรมความสนุกพร้อมมอบของขวัญนะคะแล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับลูกค้าแบรนด์โปรติว่าแบบจัดเต็ม รวมด้วยดีเจอ๋องและก็ดีเจดาด้านะคะที่ยกทัพมาสร้างสีสันณสตูดิโอมนตรีซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
เป็นกิจกรรมที่บริษัทนะครับจัดขึ้นเพื่อ ขอแสดงความขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ บริษัทตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนครบรอบ สิบ ปีนะครับก็อยากจะขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับคนไทยทั้งหมดที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนโปรติว่านะครับ โปรติว่าตั้งใจนะครับในการที่จะผลิตตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะครับทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพื่อจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับลูกค้าตลอดมาและก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ตลอดไปครับผมก็ก็อยากจะขอบคุณนะครับคนไทยทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนโปรติว่านะครับ ในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับคือเราต่อสู้นะครับมาอย่างยาวนานในตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับพยายามจะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีนะครับออกสู่ตลาดให้ได้มากที่สุดนะครับ พยายามจะทำงานวิจัยนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัย ชั้นนำต่างๆนะครับ แล้วก็สถาบันวิจัยต่างๆเพื่อ ให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนเลือกโปรติว่าเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะครับบริษัทเนี่ยมีสินค้าอยู่ทั้งหมด ห้า เอส เค ยู นะครับก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับก็คือตัว โปรติว่า Black Seed น้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับตัวที่สองนะครับก็เป็นตัวโปรติว่า Five Oil นะครับน้ำมันผสมนะครับห้าชนิดนะครับ ตัวที่สามนะครับเป็น โปรติว่า Coconut Oil นะครับตัวน้ำมันมะพร้าวนะครับตัวที่สี่นะครับตัวผลิตภัณฑ์โปรติว่า Garlic Oil นะครับตัวน้ำมันกระเทียมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวโปรติว่า รำข้าว Oil นะครับทั้งหมด ห้าผลิตภัณฑ์นะครับที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นจุดขายที่แตกต่างกันนะครับตัว น้ำมันงาดำสกัดเย็นตัวโปรดิว่าแบ็กซีดนะครับก็จะมุ่งไปในกลุ่มของคนที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่านะครับ ออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดคอบ่าไหล่หลังนะครับตัวที่สองนะครับตัวไฟออยนะครับเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับในระบบ หลอดเลือดนะครับต่างๆในระบบร่างกายนะครับตัวที่สามนะครับก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ ระบบการเผาผลาญนะครับการควบคุม ความหิวนะครับ ดูแลเรื่องรูปร่างนะครับอันที่สี่นะครับก็คือตัวน้ำมันกระเทียมนะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของ การลดไขมันแล้วก็เรื่องของความดันนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวรำข้าวอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัว หลอดเลือดหัวใจครับผมก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทครับ
ก็เรียกว่าหนิงเป็นคนหนึ่งที่ทำงานร่วมกับโปรติว่ามา จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นลูกค้าโปรติว่าก่อนนะคะ ที่ได้มามีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เห็นการพัฒนาแล้วก็การเจริญเติบโตมาตลอด แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับที่โปรติว่านะคะ เพราะจริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ทุกตัวของโปรติว่าเองเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นตัว Black Seed เองที่หนิงเป็นพรีเซนเตอร์หลักอยู่นะคะ หรือว่าตัวอื่นก็ได้มีโอกาสลองรับประทานแล้วก็คือ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องสุขภาพเราก็คงต้องยกให้โปรติว่าเนอะเป็นผู้นำในเรื่องของสุขภาพนะ วันนี้ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ขอให้มีพวกเรากันต่อไปใช่ไหมคะพี่อั๋นค่ะ
ถูกต้องครับครับผม
ค่ะ เพราะตอนนี้เราแพ็คคู่นะคะ Green Morning Show
ใช่ตอนนี้ก็เป็นแพ็คคู่กันทำงานคู่กันมาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสำหรับตัวตัวผมเองผมก็จริงๆก็พิถีพิถันในการเลือกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่เขาเลือกเราแล้วเราเลือกเขา แล้วเราเริ่มต้นด้วยการที่เราเป็นผู้ใช้จริงมาก่อนทั้งคู่เลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็นแบรนด์ที่ลงทุนในเรื่องของงานวิจัย
ค่ะ
จริง ๆ ซึ่งงานวิจัยก็เป็นงานวิจัยที่เขาทำจริง ๆ กับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้งานวิจัยที่แบบ ไหนอะไรยังไงซื้อมาเหรออะไรแบบนี้อันนี้พูดตรงมากเลยนะฮะในยุคปัจจุบันมันมีมันสามารถทำแบบนั้นได้
อา ค่ะ
แต่พอเราลงไปดูในรายละเอียดแล้วเรารู้สึกว่ามันมั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็เขาอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อในในศาสตร์ของความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ธรรมชาติดูแลตัวเราเองแล้วก็มันพิสูจน์ได้ด้วยยอดขาย
ค่ะ
ซึ่งทะลุไปกว่า สาม ล้านกับกระปุกแล้ว ซึ่งผมว่า
ค่ะ
สามล้านกระปุกมันไม่ได้เกิดจากการซื้อของคน สาม ล้านคนแต่มันเกิดจากการซื้อของคนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่กลับมาซื้ออยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมว่าการที่คนกลับมาซื้ออย่างต่อเนื่องเนี่ยมันคือการบอกถึงความแตกต่าง
ค่ะ
ได้ว่าเขารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาชีวิตให้กับเขาได้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราประทับใจก็คือเวลาเราร่วมงานกันเนี่ย เราจะเคยเจอบางแบรนด์ที่เขาอาจจะบอกว่าให้พูดเยอะๆพูดเยอะๆเข้าใจไหมแบบเคล
<chuckles> แล้วก็มีแล้วมีสคริปต์มาให้เราอ่ามีสคริปต์
เออแล้วให้เคลมจนแบบบางครั้งเรารู้สึกอึดอัดใจ แต่อันเนี้ยบางครั้งเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเราดีขึ้นจากตรงนี้
ค่ะ
เราหายจากตรงนี้
ค่ะ
หรือครอบครัวผมทานคุณแม่ผมทานแล้วเขาบอกว่าดีมากเพราะเขาจากที่เคยเป็นตรงนู้นแล้วเขาหายตรงนี้อย่างเงี้ย ทั้งสองท่านหรือทีมงานบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดไม่ต้องเอาแค่นี้ก็พออย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากให้คนได้รู้สึกเอง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเออเขา เขาทำงานอย่าง
ตรงไปตรงมาเนาะค่ะ
อย่าง อย่างตรงไปตรงมาใช่ถูกต้องแล้วแล้วมันก็เกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจของกันและกันในทั้งหมดกับสิ่งที่เราพูดด้วยความมั่นใจใน Product แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็มั่นใจจากผลที่เราเห็นเพราะฉะนั้นมันเป็นการทำงานที่สบายใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับปีที่ สิบเอ็ด เนาะก็เราก็ในการที่เราจะทำเรื่องของการตลาดนะฮะก็เราจะบุกในเรื่องของออฟไลน์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับ ก็ปกติที่เคยสั่งออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็จะมีใน เซเว่น อีเลฟเว่น และ
อา
ทุกสาขาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถเดินไปซื้อได้เลยนะฮะแล้วก็ร้านขายยาที่เป็น chain นะครับชั้นนำทุกแบรนด์เลยนะครับทุก
ค่ะ ค่ะ
chain เลยนะครับ แล้วก็ร้านขายยาใกล้บ้านท่านนะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น TikTok เนาะ Lazada Shopee นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ก็สั่งซื้อจากออนไลน์หรือว่าออฟไลน์เดินไปซื้อหน้าร้านได้หมดเลยครับผม
ค่ะ
ก็สำหรับลูกค้าของโปรดิว่าทุกทุกคนนะครับ คืออยากจะให้ความมั่นใจในเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของโปรติว่านะครับ คือเราเริ่มตั้งแต่เราศึกษานะครับว่าปัญหาของผู้บริโภคหรือของคนไทยเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรนะครับ เราก็หยิบเอาปัญหาตรงนั้นนะครับ มาเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาสินค้านะครับ แล้วก็คัดสรรตัววัตถุดิบนะครับที่มีคุณภาพนะครับ ผ่านกระบวนการกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานในคุณภาพระดับสูงนะครับ ในการที่จะผลิตสินค้าต่างๆ เหล่านี้นะครับออกมานะครับรวมไปถึงนะครับการทำนวัตกรรมต่างๆนะครับ อย่างอย่างที่พี่อั๋นพูดถึงเรื่องของงานวิจัยนะครับ
อืม
คือในตัวของโพลิว่าเองเนี่ยนะครับ เราตั้งใจอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทนะครับ มีงานวิจัยรองรับนะครับคำว่าการทำงานวิจัยของบริษัทนะครับ เราไม่ได้ไปเอางานวิจัยกลางนะครับของคนอื่นมาแล้วบอกว่าตัวน้ำมันงาดำเนี่ยดีอย่างไรนะครับ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราวิจัยตัวผลิตภัณฑ์ของตัวโปรติว่าเองโดยโดยตรงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับในปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับเราทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยนะครับที่ประเทศเยอรมันแล้วก็ที่อิตาลีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผลงานวิจัยเนี่ยของทางที่เยอรมันเนี่ยคือออกมาแล้วนะครับ เราทำงานวิจัยเพื่อจะย้ำลงไปซ้ำว่าสิ่งที่ทางม.สุรนารีทำวิจัยมาเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเห็นผลได้จริง อยากจะเล่าเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ใช้เวลาสั้นๆ คือที่สุรนารีนะครับ ไปทำวิจัยว่าตัวน้ำมันงาดำโพเดว่า Black Seed เนี่ยนะครับ สามารถที่จะลดอาการอักเสบ และสามารถจะสร้างกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนได้ นะครับทีนี้ที่ที่สถาบันวิจัยที่เยอรมันนะครับเราไปทำซ้ำตรงที่ว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเมื่อผ่านกระบวนการ digest หรือกระบวนการย่อยแล้วก็ดูดซึมของร่างกายไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะยังสามารถออกฤทธิ์หรือเห็นผลเนี่ยได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ confirm จากสถาบันวิจัยมาแล้วนะครับว่ามันยังสามารถที่จะออกฤทธิ์แล้วก็เห็นผลได้ตรงกับที่ทางสุรนารีเนี่ยนะครับ แจ้งผลมาตั้งแต่ตอนตอนตอนครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะมุ่งมั่นตั้งใจนะครับอยากจะให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ยคือเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์ของตัว โปรดิว่า Black Seed นอกจากแค่ตัว โปรดิว่า Black Seed เองนะครับตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆของตัว โปรดิว่านะครับบริษัทก็มีความตั้งใจนะครับที่จะทำตัวงานวิจัยแบบนี้นะครับออกมาเพื่อจะยืนยันกับผู้บริโภคว่าสิ่งที่บริษัทเคลมหรือพูดกล่าวอ้างถึงคุณสมบัติต่างๆเนี่ยนะครับมันมีงานวิจัยต่างๆเนี่ยรองรับ
อืม
นะครับอันนี้คือความตั้งใจที่เราอยากจะทำให้ได้มากที่สุดในทุกๆตัวผลิตภัณฑ์ที่บริษัทออกมาครับ
ยินดีนะครับกับโอกาส สิบ ปีนะครับกับทุกๆคนเลย แล้วก็ยินดีที่เรามีความตั้งใจ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ผมคิดว่าเราเป็นมาตรฐานในระดับโลกเลย ทั้งตั้งแต่กระบวนการผลิตกระบวนการวิจัยกระบวนการคิด แล้วก็การเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนสนใจกันนะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะมันไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าป่วยแล้วต้องกินนะครับแต่ให้มองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นหมายความว่าคุณกินอาหารคุณก็กินสิ่งนี้ได้ทุกวันเช่นกัน เหมือนกับคุณได้อาหารที่มีคุณภาพและอาหารที่ดี ซึ่งถ้าคุณกินอาหารที่ดี คุณก็จะไม่ต้องกินยาไงนะครับแต่ในชีวิตจริงเราไม่มีทางกินอาหารได้ดี เราถึงต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่สำคัญกว่าคือคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี แล้วมันจะดีจากอะไรได้ ไม่ใช่ใครพูด แต่ว่ามันมาจากการวิจัย เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ต้องบอกว่าเชื่อกันเชื่อกัน เชื่อกันไม่ได้ ถ้าหากว่ามันไม่มีผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ที่มันกล่าวอ้างกันและพิสูจน์กันได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสบายใจ ก็โดยเฉพาะหลักๆ อย่างเช่นตัว
โปรติว่า Black Seed ค่ะ
Black Seed นะครับหรือว่าตัวงาดำเนี่ยฮะก็ยืนยันอีกทีครับว่างาดำเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็เหมือนทุกอย่างนะฮะมันไม่ได้แปลว่างาดำดีแล้วงาดำทุกอย่างในโลกเหมือนกันหมด มันต้องผ่านกระบวนการที่ดี สายพันธุ์ที่ดี แล้วก็วิธีการเก็บวิธีการสกัด แล้วก็วิธีการจนมาถึงมือคุณเนี่ยมันต้องถูกต้องทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี และเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะส่งเสริมให้ทุกๆคนมีโอกาสที่จะสุขภาพดีได้มากขึ้น จากการมีของดีๆจากโปรติว่ามาฝากกันครับ
ค่ะ ใช่นะคะ คือจริงๆพี่อั๋นพูดครอบคลุมไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเสริมอย่างที่พี่อั๋นพูดนิดนึงตรงที่ว่า ในเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่หนิงว่าวันนี้เนี่ยสุขภาพคือเงินทองหาซื้อไม่ได้แน่นอน แล้วก็ตัวเราเองเท่านั้นที่จะทำให้สุขภาพเราดี และถ้าจะพูดในเรื่องของงาดำวันนี้ ตัวหนิงเองตัวพี่อั๋นแล้วก็ผู้บริหารทั้งหมด แล้วก็ด้วยยอดขายใดๆก็ขอยืนยันว่าโปรติว่า Black Seed น่าจะเป็น สายพันธุ์งาดำที่หนิงว่าทั่วโลกต้องการสายพันธุ์นี้ แต่มันเป็นสายพันธุ์ที่เป็นของคนไทยเอง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่มัน เขาเรียกว่าใช้คำว่าเริ่มเป็น global brand แล้วก็โตโตไปสู่ สาธารณะทั่วโลกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ให้พวกเราคนไทยภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็ถ้าจะเลือกทานอะไรขอให้เลือกโปรติว่าแบล็คซีดค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะการจัดกิจกรรมรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะของทางแบรนด์โปรติว่าผู้นำธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดซอฟต์เจลนะคะได้ที่เว็บไซต์และ ไลน์ แอดของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ